ครับสวัสดีครับวันนี้มาทำกิ๊ฟปีกและก็บันทึกประวัติลูกไก่นะครับ ว่า กิ๊ฟปีกเบอร์นี้เป็นลูกพ่อแม่ไหนนะครับ ครับเริ่มทำชุดนี้ก็จะเป็นลูก เจ้าเทาเพิ่มทรัพย์นะครับแม่เป็นไทเกอร์นะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ มาเริ่มทำ ครับ ทำเรียบร้อยนะครับ เราก็จะดูเบอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์047นะครับ ก็บันทึกชื่อพ่อแม่นะครับเป็น เทาเพิ่มทรัพย์นะครับ บวก ไทเกอร์ มัดแตงนะครับ แล้วก็เพศเขานะครับเป็นตัวผู้นะครับตัวนี้ นะครับเทาเพิ่มทรัพย์บวกไทเกอร์นะครับเกิดวันที่25มกรานะครับแล้วก็ลงเลยนะครับลง ของตัวแรกนะครับที่เราทำนะครับ25มกราคมนะครับ67นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับตัวที่1นะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับตัวผู้ แล้วก็เช็คความสมบูรณ์นะครับ ของลูกไก่นะครับ ครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้เบอร์48นะครับ048นะครับ แล้วก็มาบันทึกเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตัวต่อไปกันเลยครับ ครับผมตัวต่อไปนะครับก็ตัวผู้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนมากผมจะคัดแต่ตัวผู้ขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้นะครับตัวผู้กี่ตัวเมียกี่ตัวนะครับ จะได้เช็คยอดจองนะครับ โอเคเดี๋ยวไปทำกัน ตัวนี้049นะครับเบอร์049ตัวผู้นะครับ049ตัวผู้ ครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับ สวยนะครับ เบอร์50นะครับเบอร์50ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับ051โอเคครับสวยครับ ครับผมตัวผู้อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะสีออกมาทางแม่นะครับเป็น สีเหมือนแม่นะครับเหมือนไทเกอร์นะครับไทเกอร์มัดแตงนะครับ จะออกสีดำๆนะครับ สวยนะครับตัวนี้ โอเคตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์52นะครับ052ตัวผู้อีกนะครับ เรียบร้อยครับ เบอร์052เราก็มาบันทึกกับ ตัวผู้นะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับพ่อแม่นะครับ ตัวนี้งอนสวยครับแข้งขาดี โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับตัวเมียก็ทำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คตัวผู้นะครับตัวผู้หมดแล้วนะครับชุดนี้ก็จะมีตัวผู้1 2 3 4 5 6มีตัวผู้6ตัวนะครับตัวเมียก็เราก็จะเช็คเหมือนกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ